มาละเวยมาละวา มาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงมีสวีเดนวันนี้จะพาไปตามหาช้างเผือกในป่ากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นั่งรถจากอาวิกาไป 18 กิโลค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือเคล็ดบูนนะคะ เป็นโรงงานทอผ้าลินินจากต้นพืชค่ะ เคล็ดบูนเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ขึ้นอยู่กับเทศบาลเมืองอาวิกานะคะ โรงงานนี้ได้จัดตั้งขึ้นมา100 กว่าปีแล้วนะคะ โดยทำกันภายในครอบครัวค่ะ ปัจจุบันเป็นรุ่นที่4แล้วนะคะ ที่ได้รับตกทอดทำต่อกันมาค่ะ เป็นผ้าที่ทอจากธรรมชาตินะคะ จะมีคุณภาพดี และนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาซื้อกันมากมายนะคะ แต่หลังจากโรคระบาดช่วงนี้ก็จะเงียบลงนะคะ แต่ยังคงเปิดขายอยู่ค่ะ ด้านข้างก็จะมีที่นั่งไว้พักผ่อนนะคะ รับลมเย็นๆ ดูบรรยากาศรอบๆโรงงานที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ เพราะอยู่ในป่าค่ะ ดูป่ารอบๆโรงงานไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว Pameaw จะพาไปแลข้างในกันค่ะ ไปเข้าไปข้างในกันค่ะ ประตูทางเข้าอยู่ด้านข้างนะคะ เข้าให้เข้าครั้งละ8 คนค่ะ นี่คือต้นลิ้นนะคะ พอเข้ามาถึงเราก็จะเจอโต๊ะและก็มีต้นลิ้นปักอยู่ในแจกันค่ะ และบริเวณด้านนี้ก็จะพบโต๊ะที่เขาปูด้วยผ้าลินินแล้วนะคะ เป็นการจัดโต๊ะที่สวยงามไว้ให้เราชมผ้าของเขาค่ะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ เขาจะจัดไว้ในรูปแบบที่ใช้ผ้าแบบต่างๆมาให้ชมกันนะคะ ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยค่ะ ผ้าทอที่นี่จะต้องทำส่งไปยังพระราชวังเพื่อใช้ปูโตเช็ดปากและทำผ้าม่านในพระราชวังที่สต็อกโฮล์มด้วยนะคะ และยังทอไปให้กับสถานทูตทุกๆสถานทูตที่สวีเดนไปประจำการนะคะ ไม่ว่าจะประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่มีสถานทูตสวีเดนนะคะ ก็จะพบเจอผ้าลินินจากที่นี่นะคะ เคล็ดบูนค่ะ และผ้าลินินที่ทอที่นี่ยังได้รับความสำคัญให้ขึ้นโต๊ะจัดงานเลี้ยงที่แจกรางวัลโนเบลในทุกๆปีที่สต็อกโฮล์มนะคะ โดยมีผ้าปูโต๊ะและผ้าเช็ดปากที่ท่านได้รับชมผ่านทางทีวีนะคะ คือผ้าลินินที่ทอจากเคล็ดบูนค่ะ เขาจะทอเป็นพับๆแล้วเขาก็จะเอามาวางนำค่ายข้างนอกแบบนี้นะคะ มีหลากหลายค่ะ จะเป็นผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะแล้วก็ผ้าเช็ดมือนะคะ และที่สำคัญคือบริษัทนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาดูในการผลิตในการทอแบบใหม่และก็การทอแบบเก่านะคะ โดยที่เราสามารถจะไปนั่งทอได้ด้วยโดยในเวลาทำการที่เขาเปิดค่ายนะคะ เวลาเปิดทำการ 10 โมงถึง 6 โมงนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ การเดินทางมาที่นี่ก็มาง่ายนะคะ มาโดยรถเมล์ได้จากเมืองอาวิกานะคะ เป็นรถบัสค่ะ ออกทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือสามารถขับรถมาเองนะคะ ถ้ามาจากเมืองอาวิกาขับมา 18 กิโลค่ะ และราคาขายผ้าของที่นี่ไม่แพงนะคะ มีจาก1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทไปถึง 8,000 และก็เป็นหมื่นๆค่ะ ถ้าเทียบกับราคาที่เขาทำแล้วก็เป็นงานที่มาจากธรรมชาติ Pameaw ว่าไม่แพงเลยนะคะ เพราะสามารถเก็บไว้ตกทอดไปถึงลูกหลานได้นะคะ เหมือนกับผ้าไหมไทยค่ะ ถ้าใครชอบและสนใจจะซื้อ Pameaw รับหิ้วให้นะคะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ Pameaw จะพาไปให้ตอน Pameaw กลับไทยค่ะ Pameaw เห็นแล้วหลงใหลใจละลายอยากได้หลายๆชิ้นเลยค่ะตอนนี้ Pameaw พามาให้รู้พามาให้เห็นได้เห็นของจริงกับตาแล้วนะคะว่านี่ของดีที่มีอยู่ในโลกค่ะ เห็นแล้วสวยงามไปหมดเลยค่ะ เหมาะกับโต๊ะทานข้าวสวยๆนะคะ บ้านสวยๆค่ะ ใครมีบ้านสวยๆอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะคะ ผ้าลินินทุกชิ้นที่นี่เขาทอจากใจนะคะ โดยการเข้าคลึงใยจากต้นลินนะคะ แล้วก็ทอมาเป็นผืนผ้าค่ะ และทุกๆชิ้นที่ทอเสร็จนะคะ จะได้รับการตรวจสอบคุณภาพก่อนนำมาวางขายให้แก่ลูกค้าค่ะ อย่างเช่นลายนี้นะคะ เป็นลายเปลือกไม้ธรรมชาติของสวีเดนเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ผ้าลินินนี่จะมีความมันเงานะคะ เป็นผ้าที่สวยมากค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะเป็นม้าค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองดาลานาอยู่ที่สวีเดนเช่นกันค่ะ ผ้าเขาจะทอมาหลากหลายรูปแบบค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ Pameaw ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ ช่วงนี้สำหรับวันนี้ Pameaw ก็ขอตัวก่อนนะคะ จะไปตัดคลิปต่อไปมาให้ชมกันค่ะ Pameaw ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ Pameaw กันด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ Pameaw ทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ